ผู้ประกันตนประกันสังคมฟังทางนี้ปฏิทินของประกันสังคมไม่อาจจะยกเลิกได้เนื่องจากมีผลประชาพิจารณ์แล้วพบว่า หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่เห็นด้วยแต่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาไม่มีหัวจิตหัวใจหรือไม่นี่คือคำพูดของรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานลั่นผลการพิจารณ์เป็นไปตามนี้ก็จริงแต่เราต้องนึกถึงคนที่ต้องการจะใช้ปฏิทินด้วยโดยงบประมาณในการจัดทำปฏิทินแต่ละปีอยู่ราวๆห้าสิบล้านบาทเดี๋ยวเราไปดูบางช่วงบางตอนนะครับที่ท่านพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับเกี่ยวกับการจัดทำปฏิทินของประกันสังคมกันครับ
ที่พวกคุณสุ่มประชาพิจารณ์ คุณบอกว่ามีคนที่ไม่ต้องการ หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ไอ้คนที่ต้องการ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถามว่าแล้วไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่มีหัวจิตหัวใจเหรอ เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปดูอะไรที่เป็นสิทธิของเขาที่เขาจะควรจะได้ได้รับเหรอ จริงๆเรื่องนี้ผมไม่อยากจะออกมาพูดนะ เพราะอะไรครับ พอออกมาก็กลายเป็นว่าผมออกมารับแทนประกันสังคมอีก
ท่านผู้ชมเห็นคลิปนี้แล้วมีความรู้สึกอย่างไรนะครับแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับหากมีความคืบหน้าในเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกนะครับสวัสดีครับ